ไอ้ ที่นั่งเดียวมาได้ปะ ไม่ได้ทำแต่เฉพาะเรื่องนี้ไง อย่างผมทำเรื่องสแกมเมอร์ที่แม่สอดที่จับมาตั้งแต่ต้นมา2 ปีกว่าพอ คุณสิทธิชัยอยู่ชัยใครอยากจะมาสัมภาษณ์ผมเพราะว่าผมเขียนงานไปอย่างเงี้ยผมก็จะ
คือที่มาดูครั้งนี้นะคะก็ต่างไปจากที่เมื่อก่อนเคยมาสัก2-3 ปีที่แล้วนะคะ คือเมื่อ2-3 ปีก่อนที่มาเนี่ยน้ำมันใสเนาะแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วน้ำมันขุ่นมากเลยเป็นตะกอนนะคะ แล้วก็เท่าที่คุยกับท่านปลัดนะคะท่านก็เล่าให้ฟังเนาะว่า มันน่าจะมีสารพิษที่ตกตะกอนอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ชาวบ้านเป็นคนสังเกตเนาะว่าน้ำที่มันเคยใสเนี่ยวันนี้น้ำมันขุ่น ก็มันน่าจะมีอะไรผิดปกติ แล้วก็สิ่งที่เห็นด้วยตาก็เช่นการเปลี่ยนแปลงของปลานะคะของสัตว์น้ำอะไรแบบนี้ซึ่งถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐจะบอกว่าทางรัฐบาลจะบอกว่าปลาป่วย แต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนมันก็ไม่เคยมีปลาที่ป่วยในลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นด้วยตาทีนี้ ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะคะการมีส่วนร่วมประชาชนสิทธิมนุษยชนเนี่ยตรงนี้เราก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเรื่องของการใช้น้ำการเปลี่ยนแปลงของน้ำซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะประชาชนที่เคยใช้นะคะอุปโภคบริโภคแม่น้ำในแม่น้ำแม่กกเนี่ยก็กลายเป็นว่าใช้น้ำในแม่น้ำไม่ได้อีกอะไรแบบนี้ก็ส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะตรงนี้เราก็เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการมีส่วนร่วมประชาชนด้วยเนาะก็คือ ประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงในการแก้ปัญหานะคะโดยรัฐเนี่ยทำยังไงรัฐจะรับฟังประชาชนอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กรรมาธิการให้ความสำคัญนะคะ
กรรมาธิการจะ
คือสิ่งที่จะทำนะคะ เราก็จะ วันนี้มาก็คือเหมือนกับมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะมารับฟังนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราจะ กลับไปเนี่ยก็คงจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็อยากจะดูสถิติอยากจะดูตัวเลขอยากจะดูปริมาณของสารที่เป็นสารพิษเนี่ยนะคะที่อยู่ในแม่น้ำอะไรแบบนี้เราจะได้ สุดท้ายเนี่ยก็คือเราคงจะหารือกับหลายๆฝ่ายนะคะแล้วก็ทำเป็นรายงานเป็นข้อสังเกตแล้วก็มีข้อเสนอแนะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะต้องมีการขอพบ เจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือว่า คณะรัฐมนตรีนะคะหรือว่ารัฐมนตรีบางท่านที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
คือในขณะที่รัฐบาลเองพยายามจะทำให้ปัญหาที่ชาวบ้านคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ให้กลายเป็นปัญหาเล็กแต่ปัญหาของชาวบ้านคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากในมุมแบบนี้พี่อังคิดว่ายังไงบ้าง
คือที่จริงเราก็ รู้อยู่นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพน้ำเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างมากนะคะเพียงแต่ว่ารัฐเองเนี่ยรัฐมีความเป็น จะเอาความเป็นส่วนกลางมาตัดสินท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าส่วนกลางเนี่ยเอาจริงแล้วส่วนกลางไม่ได้รับรู้และส่วนกลางก็ไม่ได้มากินมานอนตรงนี้นะคะแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะ ลูกหลานชาวบ้านผู้สูงอายุเนาะผู้หญิงตั้งครรภ์กลุ่มคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งรัฐเองต้องให้ความสำคัญแล้วก็คือทำยังไงปัญหาของชาวบ้านเนี่ยจะไปถึงหูของคนที่มีหน้าที่มีอำนาจในการที่จะแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องจริงๆแล้วชาวบ้านอดทนมากเลยนะคะชาวบ้านไม่ได้เคยที่จะไปยืนประท้วงไปด่ารัฐบาลไปอะไรเลยเท่าที่เราเห็นสังเกตมาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ว่าชาวบ้านก็จะเรียกร้องมาตลอดนะคะว่าทำไงเราถึงจะเข้ามาแก้ปัญหาให้ชาวบ้านคือรับฟังจริงๆชาวบ้านก็มีข้อเสนอแนะดีๆเยอะเลยนะคะจะทำยังไงที่ชาวบ้านจะสามารถนำข้อเสนอของเขาอ่ะแล้วก็ให้รัฐทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นนะคะการขุดลอกนะคะแม่น้ำหรือว่าการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะการเจรจากับบริษัทเหมืองนะคะหรือกลุ่มทุนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้รัฐบาลคงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ สิทธิมนุษยชนเนี่ยประเทศไทยได้รับนะคะ หลักการชี้แนะเรื่องของธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนะคะดังนั้นเนี่ยการประกอบธุรกิจใดๆก็ตามที่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะคะถือว่าผู้ละเมิดเป็นผู้ที่จะต้องแก้ปัญหานะคะแล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็มีแผนปฏิบัติการชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วนะคะและ1ใน4ข้อสำคัญที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะก็คือเรื่องของการลงทุนข้ามพรมแดนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้ไปร่วมลงทุนนะคะใน บริษัทที่ ในเหมืองนะคะแต่ประเทศไทยก็ต้องไปหาให้ได้เนาะว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนลงทุนที่ทำเหมืองนะคะเราไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรคะการตรวจสอบสถานการณ์สิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านจนกระทั่งว่ามีการปล่อยสารพิษลงแม่น้ำนะคะแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบต่อพื้นที่ที่อยู่บริเวณปลายน้ำเนี่ยแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากมายโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในประเทศไทยอะค่ะ ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะประกอบกิจการเหมืองก็ได้แต่เราคงต้องไปดูว่าแล้วบริษัทอะไรที่เป็นคน เป็นผู้ประกอบกิจการ นะคะนอกจากการลงทุนแล้วเนี่ยใช้เทคโนโลยีของใครนะคะตรงนี้สำคัญซึ่ง ถ้าจะหาข้อมูลเนี่ยคิดว่าไม่ยากนะคะประเทศไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนะคะแล้วก็อย่างที่มีข่าว มาตลอดเลยก็คือจีนเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่ดำเนินกิจการเหมืองนะคะอย่างน้อยเนี่ยประเทศไทยก็ควรจะต้อง คุยกับจีนนะคะแต่ว่าผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่ได้เรายังไม่ทราบข่าวเลยนะคะอาจจะคุยแบบไม่เป็นทางการก็ไม่รู้แต่ว่า จนอย่างนี้เรายังไม่ทราบข่าวอย่างเป็นทางการเลยว่ารัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการอะไรไปบ้างเพราะว่าคือทุกวันนี้ชาวบ้านก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากันเองนะคะไม่ว่าจะเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทางอำเภอนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรือว่าตัวชาวบ้านเองอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้เป็นบริเวณปางช้างนะคะแต่ช้างเนี่ยซึ่งเคยลงไปเล่นน้ำไปอาบน้ำวันนี้ช้างยังลงไปอาบน้ำไม่ได้เลยอย่าว่าแต่คนเลยค่ะ
สมมุติว่ามีข้อเท็จจริงไปเกี่ยวพันถึง รัฐอื่นๆที่อยู่นอกเขตอำนาจอธิปไตยของไทยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาในเชิง กฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งต้องไปตรวจสอบดูว่าอย่างนั้นท่านประธาน ได้เสนอเกี่ยวกับเรื่องแนวทางธุรกิจสื่อมวลชนเนี่ยครับ จะใช้กลไกทางสหประชาชาติต่างๆนะครับ เข้าไปกดดันหรือเข้าไปเสนอให้ รัฐอื่นๆนะครับ ที่ไปได้ผลประโยชน์และก่อให้เกิดผลกระทบกับรัฐไทยเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ อย่างไรทั้งความรับผิดชอบในแง่ของการจัดการ และการเยียวยาใช่ไหมครับไม่ให้เกิดผลกระทบอีกแล้วถ้าเกิดมีผลกระทบแล้วจะเยียวยายังไงอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นประเด็น ที่อาจจะต้องมา พิจารณาดูกันนะครับในเชิงของรายละเอียดทีนึงนะครับเพราะจริงๆมีกลไก ในระหว่างประเทศเนี่ยหลายกลไกนะครับรวมถึงกลไกเกี่ยวกับเรื่องกลไกสิทธิมนุษยชนของอาเซียนด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเราจำเป็นต้องใช้กลไกทั้งหมดนะครับ อย่างหลาย ๆ ท่านก็มีข้อเสนอไปถึงขั้นว่าใช้กรรมาธิการแม่น้ำโขง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีพวกนี้ก็อาจจะต้องมาดูรายละเอียดว่าใช้กลไกไหนได้จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้ก็อาจจะมาอยู่ในเขตอำนาจ ของไทยแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงยังไง นะครับ ผู้ที่ได้รับคือหลักง่ายๆครับ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ จำเป็นต้องมีความรับผิดชอบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่ง เป็น ผู้มีสัญชาติไทยหรือบริษัทที่มีสัญชาติไทยได้รับผลประโยชน์นะครับ แล้วก่อให้เกิดผลกระทบต่อคนในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบครับ
ได้รับ ความเสียหายเป็นอย่างมาก เมื่อหลังจากที่เรา น้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมเสร็จก็จะเห็นความผิดปกติของน้ำแม่น้ำกก น้ำจะไม่สะอาดเลยนะครับที่ผ่านมาถ้าเป็นเดือนมกราคมกุมภามีนาน้ำจะสะอาดมากเราลงเล่นน้ำได้เราทำอะไรปกติได้ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะช้างอาบน้ำหรือว่านักท่องเที่ยวจะลงน้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรือก็จะขึ้นมา แต่รู้สึกว่า ช่วงที่มีนาเมษา หรือว่ากุมภามีนาเมษาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าน้ำจะผิดปกตินะฮะน้ำไม่สะอาดน้ำจะขุ่นสีแดงมากนะฮะในที่สุดก็ได้รับข่าวจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอก็แจ้งเข้ามาว่าตอนนี้แม่น้ำกกมีสารปนเปื้อนอยู่ ดังนั้นเลยทางผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการ ช่วยกันประกาศเตือนชาวบ้านไม่ว่าจะเป็น พี่น้อง บนดอยนะทุกท่านไม่ว่าจะเป็น ตำบลแม่ยาวเราจะมีการประชาสัมพันธ์อยู่จะไม่ให้คนลงมาเล่นน้ำในช่วงนั้นเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่เราจะมีการประกาศก็มีช้าง ไม่ว่าจะเป็น คนนะ ลงเล่นน้ำกันนะไม่ว่าจะเป็นควานช้างไม่ว่าจะเป็นช้างก็อาจจะลงอาบน้ำเล่นน้ำกันในที่สุดก็เห็นว่า คนนะควานช้างกับช้างก็จะมีโรคเข้ามาในผิวหนังนะที่เราได้รู้ได้เห็นกันอยู่ ดังนั้นก็เมื่อได้รับผลกระทบก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้อยู่กันมาเป็นหลายเดือนนะที่ทำให้เกิด ปัญหาเราอยู่ด้วยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาโดยชาวบ้านนะฮะเท่าที่เรามีความสามารถเท่าที่เรามี กำลังเราประกาศกันนะทุกคนก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ แต่เรารออยู่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นระดับที่ดูแลกันอยู่อยากจะให้เข้ามาช่วยประสานงานเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศที่จะต้องเข้ามา ประสานงานนะขอรีบๆหน่อยนะชาวบ้านอยู่กันนานพอสมควรนะฮะตอนนี้เรารู้สึกว่าแม่น้ำกกเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจของ ชาวตำบลแม่ยาวไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงราย ก็ได้รับผลกระทบอยู่นะครับเราก็รอกันอยู่อยากจะให้ช่วยกัน แก้ เท่าที่ประสานได้ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนที่ว่ามี ส่วนไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่าไม่ว่าจะเป็นว้าแดงที่ทำอยู่ทำเมืองกันอยู่ก็อยากจะให้อย่างน้อย ก็อยากจะให้ทาง รัฐเข้ามาดูแลในเรื่องของแม่น้ำกกที่เราป้องกันตัวเองได้เราก็จะป้องกันไว้แต่ถ้าเป็นระดับประเทศ ชาวบ้านก็ไม่มีกำลังที่จะต้องไป ประสานงานหรือว่าทำอะไรได้ดังนั้นต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบอยากจะให้ รีบๆหน่อยนะครับช่วยเราเพื่อว่าเราจะได้มีชีวิตที่ฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งเราจะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งในการเป็นอยู่กับแม่น้ำกกครับผม ก็ตอนนี้ถ้าเราได้เห็นข่าวนะฮะข่าวแต่ไม่ชัดเจนนะในเรื่องของข่าวต่างๆบางคนบอกว่าเกี่ยวข้องบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวข้องบาง องค์กรบางหน่วยงานบอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรประมาณนั้นผมเองก็ไม่รู้ว่าจะฟังใครดีแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ทุกส่วนเนี่ยมีข้อมูลที่ชัดเจนให้กับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านจะได้ รู้ข้อมูลและจะได้ปฏิบัติ ตามที่ ข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับก็อยากจะให้ทุกอย่างนั้น เป็นความจริงในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับ
พ่อหลวงครับเดี๋ยว มี ที่บอกว่าควานช้างหรือว่าช้างเนี่ยมีหน่วยงานไหนมาตรวจช้างหรือมาตรวจชาวบ้านที่มีอาการป่วยหรือเก็บตัวอย่างฉี่หรือมีการตรวจเลือดไหมครับ มีไหมครับ
ครับมีครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขเนาะไม่ว่าจะเป็นรพสตไม่ว่าจะเป็นสสส ก็จะเข้ามาดูแลอยู่ในเรื่องของโรคภัยต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นช้างก็ปศุสัตว์ช้างก็เข้ามาอยู่นะครับจากหลายหน่วยงานก็เข้ามาดูแล กันครับผม
เก็บตัวอย่างไหมครับมีเก็บตัวอย่างอะไรไป
ตัว
มีตรวจออกมา
อย่างเลยครับ ก็ตัวอย่างก็
อย่างปัสสาวะ
เก็บอยู่นะครับ
แต่ยังไม่ทราบผลนะครับ
ก็ผลนี้ยัง ไม่รู้ที่ชัดเจนนะครับว่า เกิดมาอย่างไรก็ต้องเป็นผู้จัดการช้างว่ามีการประสานกับผู้จัดการช้างไหมไม่ว่าจะเป็นควานช้างกับ ช้างนะครับ
เดี๋ยวมีรายละเอียดอีกทีเรื่องนี้เดี๋ยว อันนี้
ที่ต่ำไปอยู่ที่สูงบ้านที่ ต่ำๆก็จะยกให้สูงขึ้นประมาณนั้น
มีระบบแจ้งเตือนภัยหรือการซ้อมหนีขึ้นที่สูงจากภาคราชการไหมครับ
ครับที่ผ่านมาก็จริงๆเนี่ยเราก็น้ำท่วมแต่ว่าไม่ค่อยเยอะที่ผ่านมาก็ประมาณ10หลัง20หลังเราก็ช่วยกันถูยังชีพก็ดูแลกันได้นะช่วยกันได้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักมากแต่ปีนี้คิดว่า ก็บอกชาวบ้านแล้วอะไรที่เรา ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อนในเรื่องของการอพยพเนี่ยถ้าเป็นเดือนสิงหากันยาเนี่ยผมจะต้องให้ชาวบ้านเนี่ย จัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวของ เครื่องใช้ต่างๆจะต้องยกขึ้นสูงเลยนะตอนนี้ถ้าพูดถึง อุปกรณ์ต่างๆจะไม่มีในหมู่บ้านนะครับแต่ถ้าเป็นระดับตำบลหรือว่าที่อื่นอาจจะมีนะครับ
แล้วมีการซ้อมไหมฮะซ้อมแผนอพยพไหม
ก็ที่ผ่านมาก็มีการซ้อมแต่ ปี2 ปีที่ผ่านมาเราก็ทำกันแบบชาวบ้านก็เตรียมเรารู้อยู่ว่าเราอยู่กับธรรมชาติอะไรจะเกิดขึ้นแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า มันเยอะกว่าที่เราคิดนะมันเยอะกว่าที่เราคิดมันมากกว่าที่เราคิดก็เลย
อยากจะฟังมุมจาก คนในพื้นที่ก่อนนะคะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างแล้วเรามีความ
แล้วก็เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของช้างของควานช้าง เกี่ยวกับ การ ล่องทัวร์ครับปกติเราจะทำทัวร์ล่องแม่น้ำกกเข้าไปเที่ยวชมในหมู่บ้านครับแต่ตอนนี้ มันล่องน้ำกกไม่ได้แล้ว แล้วสองก็คือเรื่องอุปโภคบริโภคน้ำที่ช้างใช้ดื่มใช้อาบทุกเช้าทุกเย็น ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลย ไป ต่อประปาภูเขา ซึ่งห่างจากที่นี่4 กิโลครับ4 กิโลแต่ประปาภูเขาเนี่ยมันเส้นมันเล็ก น้ำมันไหลเล็กแล้วก็กว่ามันจะไหลมาถึงนี่มันก็หายไปกลางทางบ้างมาเหลือนิดนึงผมก็เอา มาใส่ท่อไว้เผื่อให้ช้างเขาได้ดื่มเนี่ยครับ ต้องทยอยกันดื่มครับเพราะว่าช้างเขากินน้ำเยอะนะครับเนาะ เรื่องอาบน้ำก็ จะได้แค่อาบตอนเช้าตอนเย็นก็ไม่ได้อาบแล้วแบบนี้ครับ แล้วก็ มีข้าวเสร็จ แล้วก็เรื่องชาวบ้านหาปลาปกติพวกเราจะหาปลาตอนเย็นก็จะหาปลา มาทำกับข้าวมาดำรงชีวิตประจำวันแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วปลาก็หาไม่ได้แล้ว น้ำก็อาบไม่ได้ซักผ้าอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเงี้ย
สายแม่น้ำกกนี่นะครับ ไม่ได้เป็นเฉพาะ เชียงรายนะครับ ผลกระทบนั่นนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ มาจากเชียงใหม่เลยนะครับอำเภอแม่อายนะครับ จากบ้านท่าตอนนะครับ
ว่า สถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างแล้วก็สิ่งที่อยากจะส่งเสียงออกไปถึงรัฐบาล
ที่ต่ำไปอยู่ที่สูง บ้านที่ ต่ำๆก็จะยกให้สูงขึ้นประมาณนั้น
มีระบบแจ้งเตือนภัยหรือการซ้อมหนีขึ้นที่สูงจากภาคราชการไหม
ครับที่ผ่านมาก็จริงๆเนี่ยเราก็น้ำท่วมแต่ว่าไม่ค่อยเยอะที่ผ่านมาก็ประมาณ10 หลัง20 หลังเราก็ช่วยกันถูยังชีพก็ดูแลกันได้นะช่วยกันได้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักมากแต่ปีนี้คิดว่า ก็บอกชาวบ้านแล้วอะไรที่เรา ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อนในเรื่องของอาการอพยพเนี่ยถ้าเป็นเดือนสิงหากันยาเนี่ยผมจะต้องให้ชาวบ้านเนี่ย จัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวของ เครื่องใช้ต่างๆจะต้องยกขึ้นสูงเลยนะ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ น่าจะครบทุกคนแล้วนะ ขาดไอ้จำรัดอีกคนนึงค่ะตัวแทนคนเรือ อยากจะฟังมุมจาก คนในพื้นที่ก่อนนะคะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างแล้วเรามีความ
ที่อยากจะเห็นก็คือเจตนารมณ์ในการแก้ปัญหาของรัฐบาลและผู้นำโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นประกาศ
ได้ยังโดนไหนไปไหน
อันนี้ตัดไหมหรือว่า
ให้ดูนะครับ สองข้างทาง แม่น้ำ แต่ว่า นะครับว่า น้ำกัดเซาะ เป็น แม่น้ำโขงกระแสนะครับวันนี้เราได้ลงพื้นที่เพื่อมา ฟัง เหตุการณ์ น้ำที่จะมาถึงที่ของคลองเจ้าท่านะครับ ผ่านพื้นที่ของแม่น้ำโขงให้กับ ผู้ติดตามแต่ละอินเดียแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับได้เห็น ถึงการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำกกวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่อยู่ริมแม่น้ำกก วันนี้นะครับวันที่ ระดับน้ำตกวันนี้ยังปกติแล้ว น้ำเพราะที่ผ่านมานะครับได้รับผลกระทบมากก็ น้องทำการค้า
การจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่เราเห็นตลอดระยะนั่นคือเรือท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ที่จอดหลายสิบลำนะครับ ที่จอดนิ่งๆอยู่ เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวทางแม่น้ำกกนะครับ นี่คือผลกระทบที่ชัดเจนที่เราได้สัมผัสในวันนี้นะครับ ทั้งชาวเรือ ชาวที่บ้านรวมมิตรนะครับ อย่างกว้าง เป็นบ้านของพี่น้องประชาชนสองฝั่งแม่น้ำกกในประเทศไทยนะครับที่จังหวัด
เป็นช่วงน้ำหลากเลยครับ มันก็จะประจวบกับปัจจัยสองสามอย่างทำให้น้ำขุ่นมากขึ้น พูดถึงชีวิตชาวบ้านครับ เปลี่ยนไป100%ครับ ใช่ไหมครับต้องว่าเมื่อก่อนที่เราล่องเรือเนี่ยจะเห็นชาวบ้านเด็กเล่นน้ำชาวบ้านเกษตรกรที่มาล้างตัว